ทำยังไงให้นมแม่ส่วนหลังเพิ่มขึ้นคะแม่เดี๋ยวพบกันคลิปนี้สวัสดีค่ะแม่โบนะนมแม่มีประโยชน์ทุกหยดหยาดควรให้ลูกกินนมแม่ให้ครบทุกหยดให้ลูกกินนมแม่ทั้งส่วนหน้าและส่วนหลังนะคะนมส่วนหน้าคือนมสีใสนะคะประกอบด้วยน้ำแล้วก็น้ำตาลแลคโตสช่วยในเรื่องของการบำรุงสมองนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายลูกนมแม่ส่วนหลังนะคะจะประกอบไปด้วยไขมันช่วยเพิ่มน้ำหนักตัวลูกมี DHA แล้วก็ AA นะคะช่วยบำรุงสมองแล้วก็บำรุงสายตาลูกค่ะถ้าคุณแม่อยากเพิ่มนมแม่ส่วนหลังนะคะให้คุณแม่ทำดังนี้ 1 ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่เอาลูกเข้าเต้าหรือว่าคุณแม่นักปั๊มให้เอาน้ำนมออกให้บ่อยเลยนะคะทุก 2-3 ชั่วโมงนะคะร่วมกับการปั่นจี๊ดไม่ว่าจะเป็นปั่นจี๊ดด้วยมือหรือว่าปั่นจี๊ดด้วยเครื่องการปั่นจี๊ดจะยิ่งทำให้นะคะฟิลน้ำนมกลับมาแล้วก็ช่วยเพิ่มปริมาณน้ำนมแม่แล้วก็ช่วยให้นมแม่ข้นขึ้นด้วยค่ะลองไปทำตามดูนะ 2 คืออย่าค้างน้ำนมไว้ในเต้านานเกินกว่า 3-4 ชั่วโมงเพราะถ้าสมมุติว่าเราค่ะค้างน้ำนมไว้ในเต้าจะยิ่งทำให้นมส่วนหลังค่ะถูกดันออกไปและเวลาที่เราปั๊มนมออกมาหรือว่าให้ลูกกินนมก็จะเป็นนมที่ใสๆหรือว่านมแม่ส่วนหน้าก็จะเยอะนั่นเองนะคะเนาะ3คือให้คุณแม่ค่ะกินอาหารนะคะที่เป็นแหล่งอาหารนะคะที่ช่วยเพิ่ม DHA ตามธรรมชาตินะคะยกตัวอย่างสารอาหารนะคะในกลุ่มของโอเมก้า 3 ต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นอะโวคาโดเมล็ดฟักทองเมล็ดทานตะวันแล้วก็งาแบบนี้เป็นต้นค่ะเหล่านี้ก็จะช่วยเพิ่มปริมาณน้ำนมแม่ส่วนหลังได้นะลองไปทำตาม